สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกับครูนันทวันแสงสว่างหรือว่าครูฟลุกอีกแล้วนะคะ ในรายวิชาภาษาไทยระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หกค่ะ เรายังอยู่ในเรื่องคำวิเศษนะคะ นักเรียนพอจำได้ไหมคะว่าครั้งที่แล้วเรื่องคำวิเศษเราเรียนอะไรไปบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ ทบทวนอีกรอบนึงนะคะ ครั้งที่แล้วเราเรียนไปหนึ่งเลย ลักษณะวิเศษค่ะ สอง กาลวิเศษ สาม สถานวิเศษ สี่ ประมาณวิเศษ แล้วเราก็จบด้วยที่ ปฏิเสธวิเศษนะคะ ดังนั้นวันนี้เราจะมาต่ออีกห้าชนิดหลังค่ะ มีอะไรบ้างไปดูกันค่ะ ประติชยาวิเศษ นิยมวิเศษ อนิยมวิเศษ ปริจฉาวิเศษ แล้วก็ประพันธวิเศษค่ะ ซึ่งจำได้ไหมว่ามันคล้ายๆกับคำสรรพนามเลยค่ะ แต่เดี๋ยวเราจะไปดูว่ามันแตกต่างกันอย่างไรบ้างนะคะ ไปดูกันวันนี้แหละค่ะ ก่อนอื่นเลยเราเริ่มที่ ประติชยาวิเศษค่ะ ชื่อเรียกยากสักนิดนึงแต่จริงๆง่ายมากเลยนะคะ ประติชยาวิเศษก็คือคำที่แสดงการขานรับค่ะ หรือการโต้ตอบกัน เช่น ครูฟุกเรียก สุรเชษฐ์มาหาครูซิ สุรเชษฐ์ก็ตอบครูฟุกกลับมาว่า ครับ นั่นแหละค่ะ เป็นการตอบรับ หรือสุรเชษฐ์บอกครูฟุกว่า ครูครับ ผมขออนุญาตไปเข้าห้องน้ำครับ คำว่าครับก็เป็นการขานรับค่ะ โดยการขานรับนะคะ อาจจะเป็นคำว่าคะค่ะ ขาครับ ขอรับ เจ้าค่ะ แล้วแต่ความสะดวกใจแล้วแต่เพศของนักเรียนเลยค่ะ ตัวอย่างนะคะ ครูขา หนูช่วยถือของนะคะ คำไหนคะที่เป็นประติชยาวิเศษ ขานั่นเองค่ะ แล้วก็คำว่านะคะ คุณไปไหนมาครับ คำไหนคะ คำว่า ครับนั่นเองค่ะ ท่านมาแล้วขอรับ คำไหนเอ่ย คำว่า ขอรับค่ะ ประโยคนี้ล่ะคะ ฉันดีใจมากค่ะ คำว่า ค่ะ เห็นไหมคะว่าง่ายจริงๆ ต่อไปเรามาดูนิยมวิเศษค่ะ ชื่อแอบคล้ายกับนิยมสรรพนามเลยนะ ดูว่ามันต่างกันอย่างไรค่ะ นิยมวิเศษก็คือคำวิเศษที่ใช้แสดงความชี้เฉพาะเจาะจงค่ะ นี่นั่นโน่น นี้นั้นโน้น แน่ แน่นอน เอ๊ะแล้วมันจะเหมือนกับนิยมสรรพนามไหมนะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะ ดูตัวอย่างนะคะ บ้านนี้ไม่มีคนอยู่ คำไหนเป็นนิยมวิเศษ คำว่า นี้ ซึ่งสังเกตไหมคะ ครูฟุกบอกไปตั้งแต่คลิปที่แล้วว่าคำวิเศษจะอยู่เดี่ยวๆไม่ได้ จะต้องเกาะอยู่กับคำอื่น เพราะฉะนั้นคำว่านี้เกาะอยู่กับคำว่าอะไรคะ คำว่าบ้านนั่นเองค่ะ สุนัขนั่นดุมาก คำไหนเป็นคำวิเศษ เป็นนิยมวิเศษ คำว่า นั่น นั่นเกาะอยู่กับคำว่าอะไรคะ คำว่า สุนัขนั่นเองค่ะ เขาเป็นคนดีแน่นอน คำไหนบอกชี้เฉพาะเจาะจงบอกความแน่นอน ก็คำว่า แน่นอนนั่นแหละค่ะ ซึ่งแน่นอนก็เกาะอยู่กับคำว่า ดีนะคะ ก็คือไปขยายคำวิเศษอีกทีนึงว่า เขาเป็นคนดีแน่ๆเลย ดีแน่นอนเลย คราวนี้เรามาเปรียบเทียบระหว่างนิยมสรรพนามกับนิยมวิเศษกันค่ะ นี้เป็นเพื่อนของฉัน คำที่เป็นนิยมสรรพนามก็คือคำว่า นี้ค่ะ แต่ถ้าเป็นนิยมวิเศษ คนนี้เป็นเพื่อนของฉัน คำว่านี้เป็นนิยมวิเศษ แต่สังเกตไหมคะว่า จะต้องอยู่ติดอยู่เกาะอยู่กับคำว่า คนค่ะ นั่นคือสุนัขไม่มีเจ้าของ คำว่า นั่นเป็นนิยมสรรพนามค่ะ แต่ถ้าเปลี่ยนใหม่เป็น สุนัขนั่นไม่มีเจ้าของ คำว่านั่นเกาะอยู่กับคำว่า สุนัขค่ะ จึงเป็นนิยมวิเศษค่ะ ต่อไปดูที่อนิยมวิเศษนะคะ อนิยมวิเศษก็คือคำวิเศษที่แสดงความไม่ชี้เฉพาะเจาะจงค่ะ มีคำว่าใดอื่นไหนอะไรใครฉันใดได้หมดเลย แต่ต้องไม่ใช่คำถามนะคะ คล้ายๆกับอนิยมสรรพนามเลยค่ะ เธอจะมาเวลาใดก็ได้ สังเกตไหมคะว่าคำว่าใดเกาะอยู่กับคำว่า เวลา และประโยคนี้ก็ไม่ใช่คำถามค่ะ ขนมอะไรก็ซื้อมาเถอะ ไม่ได้ชี้เฉพาะเจาะจงใช่ไหมคะว่าเป็นขนมชนิดไหน และคำว่าอะไรก็ไปเกาะอยู่กับคำว่า ขนมนั่นเองค่ะ ก็คือมาขยายขนมนั่นเองนะคะ คนอื่นเขาก็ทำแบบนี้ คำไหนที่บอกความไม่ชี้เฉพาะเจาะจงนะ คำว่า อื่นค่ะ คำว่าอื่นเกาะอยู่กับคำว่าคนก็คือขยายคำว่าคนนั่นเองนะคะ คนอื่นซึ่งไม่ได้ระบุเลยว่าเป็นคนไหนค่ะ คราวนี้เปรียบเทียบนะคะ ระหว่างอนิยมะสรรพนามกับอนิยมะวิเศษค่ะ อะไรฉันก็กินได้ คำว่าอะไรเป็นอนิยมะสรรพนาม ขนมอะไรฉันก็กินได้ คำว่าอะไรก็เป็นอนิยมวิเศษค่ะ แต่ต่างกันตรงที่ถ้าเป็นอนิยมวิเศษจะต้องขยายคำอื่น ดังนั้นจะอยู่ติดกับคำอื่นค่ะ ซึ่งในที่นี้ก็คือคำว่าขนมนั่นเองค่ะ ใดๆในโลกล้วนอนิจจัง คำไหนเอ่ย คำว่าใดๆค่ะ เพราะใดๆเป็นการบอกว่าไม่ได้ระบุเลยว่าเป็นสิ่งไหนในโลกใบนี้ เธอจะมาเวลาใดก็ได้ คำว่าใดเหมือนกันค่ะ แต่ต่างกันตรงที่คำว่าใดในที่นี้ เกาะอยู่กับคำว่าเวลาซึ่งเป็นการขยายคำว่าเวลานั่นเองค่ะ ต่อไป ปริจฉาวิเศษ จำได้ไหมเอ่ย ปริจฉาแปลว่าอะไร แปลว่าอะไรนะ ติ๊กตอก ติ๊กตอก ปริจฉาแปลว่าถามค่ะ เพราะฉะนั้นมันก็คือคำวิเศษที่ใช้เป็นคำถามนั่นแหละค่ะ เช่นคำว่าใด ไหน อะไร ใคร ไร ทำไม เป็นคำถามที่ต้องการคำ ตอบค่ะ ดูตัวอย่างนะคะ เธอจะมาถึงเวลาใด สมมุติว่าครูฟุกนัดนักเรียนไปทัศนศึกษา ครูเหลือนักเรียนอยู่คนเดียวครูฟุกก็โทรถามว่าเธอจะมาถึงเวลาใด ครูฟุกต้องการคำตอบจากนักเรียนใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นคำว่า ใดในที่นี้จึงเป็นคำถามค่ะ แล้วมันก็เป็นคำที่เกาะอยู่กับคำว่า เวลาด้วย ต่อไปค่ะ คุณจะกินขนมอะไร คำไหนคะเป็นคำถาม อะไร โดยคำว่าอะไรเกาะอยู่กับคำว่า ขนมค่ะ ต่อไป เสื้อตัวนี้มีราคาเท่าไหร่ คำไหนเป็นคำถาม คำว่า เท่าไร โดยคำว่าเท่าไรเกาะอยู่คำว่าอะไรเอ่ย คำว่า ราคาค่ะ เปรียบเทียบปริจฉาสรรพนามที่เราเคยเรียนไปแล้วนะคะ กับปริจฉาวิเศษค่ะ สมมุติครูฟูบอกว่า เธอชอบกินอะไร คำไหนเป็นปริจฉาสรรพนามคะ อะไรใช่ไหมคะ แต่คำว่าอะไรเนี่ย มันไม่ได้บอกชนิดของอาหารนั้นเลย แต่ถ้าครูฟุกถามว่า เธอชอบกินอาหารอะไร คำว่าอะไรเกาะอยู่กับคำว่า อาหารค่ะ ต่อไป ไหนเป็นโต๊ะของเธอ ไหนเป็นโต๊ะของเธอ ไหนเอ่ย คำไหน ก็คำว่าไหนนั่นแหละค่ะ เป็นปริจฉาสรรพนาม แต่ถ้าครูฟุกเปลี่ยนคำถามค่ะ โต๊ะไหนเป็นของเธอ คำว่าไหนเกาะอยู่คำว่า โต๊ะนั่นเองค่ะ เก่งมากๆเลยนะคะ ดังนั้นคำว่าอะไรคำว่าไหนเนี่ย ถ้าด้านไปเกาะอยู่กับคำอื่น จำไว้เลยว่าเป็นคำวิเศษ ถ้าไม่ต้องการคำตอบเราจะเรียกว่าอนิยมวิเศษ แต่ถ้าต้องการคำตอบเราจะเรียกว่าปริจฉาวิเศษค่ะ ต่อไปชนิดสุดท้ายแล้ว ประพันธวิเศษค่ะ ประพันธวิเศษก็คือคำวิเศษที่ทำหน้าที่เชื่อมคำหรือประโยคนะคะ ก็จะมีคำคล้ายๆกับประพันธสรรพนามเลยค่ะ ผู้ที่ซึ่งอัน อย่างที่ว่าเพื่อว่านะคะ ตัวอย่างค่ะ เขาทำงานหนัก เพื่อว่าเขาจะได้มีเงินมาก คำไหนเป็นประพันธวิเศษ คำว่า เพื่อว่า คำว่าเพื่อว่าเกาะอยู่กับคำว่าอะไรคะ เกาะอยู่กับคำว่าหนัก ซึ่งคำว่าหนักเป็นคำวิเศษค่ะ ต่อไปค่ะ เธอเป็นคนดี อันหาที่เปรียบมิได้ คำไหนเป็นประพันธวิเศษ ผู้ที่ซึ่งอันเพื่อว่า คำว่า อันหาที่เปรียบไม่ได้นี่แหละค่ะคำว่าอันนะคะคราวนี้สังเกตไหมว่าคำว่าอันเกาะอยู่กับคำคำวิเศษคือคำว่าดีค่ะ สรุปง่ายๆก็คือถ้าเป็นประพันธวิเศษนะคะจะต้องเป็นคำที่อยู่ติดกับคำวิเศษอีกทีหนึ่งนะคะคำว่าผู้ที่ซึ่งอันเพื่อว่าทั้งหลายนะคะจะต้องเกาะอยู่กับคำวิเศษอีกทีหนึ่งค่ะเหมือนที่คำว่าเพื่อว่าเกาะอยู่กับคำว่าหนักคำว่าอันเกาะอยู่คำว่าดีค่ะเปรียบเทียบระหว่างประพันธสรรพนามกับประพันธวิเศษกันค่ะถ้าเป็นประพันธสรรพนามแมวที่นอนอยู่เป็นของฉันคำว่าที่เกาะอยู่กับคำว่าแมวซึ่งแมวเป็นคำนามค่ะแต่ถ้าบอกว่าแมวน่ารักที่นอนอยู่เป็นของฉันคำว่าที่เกาะอยู่กับคำว่าอะไรคะคำว่าน่ารักซึ่งคำว่าน่ารักเป็นคำวิเศษค่ะบอกลักษณะของแมวอีกทีนึงของซึ่งวางอยู่มีค่ามากประพันธสรรพนามคือคำว่าซึ่งคำว่าซึ่งขยายคำว่าของซึ่งของเนี่ยเป็นคำนามแต่ถ้าครูฟุกบอกว่าของชิ้นนี้มีค่ามากซึ่งประเมินค่าไม่ได้คำว่าซึ่งเกาะอยู่กับคำว่ามากซึ่งคำว่ามากเป็นคำวิเศษบอกปริมาณเนี่ยคะบอกว่ามีค่ามากๆนะคะดังนั้นถ้าเป็นประพันธสรรพนามส่วนใหญ่นะคะจะเกาะอยู่กับคำนามส่วนใหญ่เลยจะเกาะอยู่กับคำนามแต่ถ้าเป็นประพันธวิเศษจะเกาะอยู่กับคำวิเศษค่ะคราวนี้เรามาดูหน้าที่คำวิเศษกันนะคะคำวิเศษสามารถขยายคำนามก็ได้ค่ะเช่นหนูตัวเล็กวิ่งเร็วคำไหนที่ขยายคำนามคำว่าตัวเล็กค่ะเพราะตัวเล็กขยายลักษณะของหนูฉันชอบดอกไม้หอมๆคำไหนขยายคำนามคะคำว่าหอมหอมค่ะบอกกลิ่นของดอกไม้นั่นเองซึ่งดอกไม้เป็นคำนามขยายคำกริยาค่ะคุณปู่เดินช้าคำว่าช้าขยายอาการเดินของคุณปู่ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นคำว่าช้าขยายคำว่าเดินค่ะคุณแม่ทำอาหารเก่ง คำว่า เก่งเป็นคำวิเศษ ซึ่งคำว่าเก่งขยายคำว่าอะไร ลองดูดีๆนะ อันเนี้ยโดนหลอกมาเยอะแล้วค่ะ คำว่าเก่งบอกความสามารถของคุณแม่ใช่ไหมคะว่าคุณแม่ทำอาหารเนี่ยเก่ง เพราะฉะนั้นคำว่าเก่งเนี่ยขยายคำว่าทำค่ะ ว่าคุณแม่ทำเก่งค่ะ ต่อไปขยายคำสรรพนามค่ะ เช่น ใครบ้างอยากไปเที่ยว คำวิเศษคือคำว่าบ้างค่ะ โดยคำว่าบ้างขยายคำว่า ใคร ซึ่งใครเป็นคำปริจฉาสรรพนามค่ะ ฉันเองเป็นคนทำกระจกแตก คำไหนเป็นคำวิเศษคะ คำว่าเองค่ะ ขยายคำว่า ฉัน ต่อไปนะคะ ขยายคำวิเศษด้วยกันเองค่ะ เขาเป็นคนเก่งมาก จริงๆบอกว่าเขาเป็นคนเก่งอย่างเดียวก็ได้ แต่อยากจะบอกอ่ะเขาไม่ได้เก่งธรรมดานะ เขาเก่งมากๆ บอกความเก่งของเขาไปอีก ดังนั้นคำว่าเก่งเนี่ยเป็นคำวิเศษหนึ่งแล้วนะคะ ขยายคนใช่ไหม แต่ไม่ได้บอกแค่ว่าเขาเก่งอย่างเดียว เขาเก่งมากๆ บอกปริมาณของความเก่งค่ะ เพราะฉะนั้นคำว่ามากขยายคำว่าเก่งอีกทีหนึ่ง ดังนั้นมันจะเป็นคำวิเศษที่ขยายคำวิเศษอีกทีหนึ่งนั่นเองค่ะ เธอวิ่งเร็วจริงๆ คำว่าเร็วเนี่ยก็เป็นคำวิเศษขยายคำว่าวิ่งใช่ไหมคะ แต่คราวนี้อยากจะบอกเจาะจงเลยโอ้วิ่งเร็วจริงๆเลยนะ ไม่ได้โกหกนะ คำว่าจริงๆก็เป็นคำวิเศษที่ไปขยายคำว่าเร็วอีกทีนึงค่ะ ดังนั้นมันจะเป็นคำวิเศษที่ขยายคำวิเศษด้วยกันเอง ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับเรื่องคำวิเศษ ใครที่ไม่เข้าใจนักเรียนสามารถย้อนกลับไปดูได้ทั้ง อี พี หนึ่ง และ อี พี สอง ซึ่งก็คือคลิปนี้นะคะคำวิเศษเนี่ยมี สิบ ชนิดอาจจะยากสักนิดนึง แต่ครูเชื่อว่าไม่เกินความสามารถของนักเรียนชั้นป หก ของครูไปได้อย่างแน่นอนค่ะ แล้วพบกันใหม่ในบทเรียนต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ